ทุกคนครับ patch ล่าสุดกิลเดอร์เราถูกปรับระยะสกิลสองเนี่ยให้ไกลขึ้นกว่าเดิมเกือบ สอง เท่าครับ ระยะเนี่ยพอๆกับการซูมสกิลสองของเอลสุหรือปาสกิลสองระยะไกลสุดของยุ้ยเลยนะครับ มันจะเก่งขึ้นขนาดไหนหรือโกงเลยไหม คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมเจฮะและวันนี้บอกเลยว่าผมดีใจมากๆเลยครับกับการปรับครั้งนี้ เพราะผมทุกคนน่าจะรู้แล้วเป็น main กิลเดอร์ครับ การปรับครั้งนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมากนะ เพราะว่ามันปรับมาอาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ผมมองว่า Impact กับเกมมากๆนะฮะเออแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า combo นี้นะครับมีคู่ที่จะเล่นด้วยแน่นอนนะครับ ผมมองภาพไปแล้วจะเป็นยุ้ยกับเอลสูนะฮะน่าจะกลับมา combo นี้อ่ะสำหรับสิ่งที่clickbait ทุกคนเลยสกิลสองกิลเดอร์ไกลขึ้นขนาดไหน คุณเห็นระยะความยาวนี่ไหมครับ ระยะความยาวของสกิลนะครับ ยาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอเรายิงไปปุ้ม มี damage อะจิ๊ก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 บนพื้นด้วยเห็นไหมพื้นแตกนะครับหลายหลายคนจะคิดว่าอ๋อเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะครับ มันไม่ใช่เอฟเฟกต์เฉยๆนะครับทุกคน มันเป็น damage ด้วยครับ อ่าเนี่ย ถ้าถามว่าไกลขนาดไหน เราลองยืนระยะนี้แล้วยิงดูนะครับ โป้งนะครับติด stun เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี damage over time ใครที่ไม่รู้ damage over time เป็นยังไง เอาง่ายๆนึกสภาพวิสเปิด ulti แล้วไอ้ลูกระเบิดมันลงใส่หัวคุณแบบนี้หรือว่าอเลเตอร์วางตะข่ายแล้วก็จับคุณแล้วก็โดนยิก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 ไปเรื่อยๆ อันนี้ครับคือ damage นั้น ซึ่งอยู่ สี่ วิครับ การปรับครั้งนี้ทำให้สกิลสองกิลเดอร์ไกลขึ้นกว่าเดิมจาก สามพัน ระยะ สามพัน เป็น ห้าพัน นะครับ ไม่เอา หกพัน ไปเลยจะได้สุดจอเลย <laughs> อันนี้ แต่เอาจริงนะอันนี้ก็แทบสุดจอแล้วครับ อันนี้มองไม่เห็นศัตรูก็ยิงโดนอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมองอยู่ดูเนี่ยยิงแม่มองอยู่นะครับ ลุงดูอยู่อันนี้ อันนี้ไม่น่าถึงต้องเข้าไปใกล้อย่างนี้นึงนะ อ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ในส่วนของสกิลสองที่ถูกปรับมาไกลมากๆไกลสุดๆเลย และต่อมาครับการโจมตีปกติของกิลเดอร์คล้ายๆกับการปาสกิลของลอเรียวมี stack อยู่ด้วย ซึ่งถ้าพวกคุณงงว่า stack นี่คืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า stack มันก็เหมือนกับกิลเดอร์แบบเดิมก็คือเวลาเรารำ stack ครบเราก็จะต่อยชาร์จไปตุ้มก็เป็น damage คล้ายๆกับใช้สกิลหนึ่งแล้วก็ต่อยตุ้มออกไปเนี่ยนะครับ ประมาณนี้แต่ที่มันดีขึ้นก็คือการโจมตีของมันเนี่ยไม่ได้เหมือนโบบารอนที่โดนเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ หน้าตาอาจจะดูแก่ๆคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยไม่เหมือนกันครับนี่ฮะเวลาตีเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะตีโดนศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะการรำของเราได้นะครับ การรำตีปกติปาสกิลรอเรียวเนี่ยโดนทุกตัวเลยนะครับ เออก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะฮะในทั้งส่วนของสกิลสองและการโจมตีปกตินั่นเองครับ ในส่วนของสกิลหนึ่งครับที่ถูก rework มาไม่มีครับ <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมสกิลหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือพุ่งไปมีโล่นะครับแล้วก็ต่อยแต่ถ้าทุกคนสังเกต ถ้าคุณเป็น main กิลเดอร์คุณจะสังเกตว่ามันจะมีความหน่วงเวลาพุ่งอยู่ มันจะไม่ได้พุ่งแบบ ผมว่าตัวมันดูพลิ้วขึ้นนะอ่าต้องบอกก่อนว่าตัวมันดูพลิ้วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันดูตัวหนักแปลกๆนะครับ หรือว่ามือถือเครื่องที่ผมใช้ที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยมันอาจจะหน่วงมันอาจจะ lag ก็ได้เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆมัน lag ๆหน่วงๆยังไงไม่รู้นะครับ แต่มันมันดูลื่นขึ้น แต่มันดูช้าลงแปลกปะ ลื่นขึ้นแต่ช้าลงเออมันแปลกเหมือนกันนะฮะสกิลหนึ่งไม่มีการปรับครับส่วนสกิล ulti ก็เหมือนเดิมไม่ไม่มีการปรับก็เป็นการจ่ายสกิลแล้ว stun ศัตรูแบะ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 แบบนี้เป็นเหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องบอกว่า ulti สามารถ combo กับสกิลสองได้นะครับเพราะว่าสกิลสองอย่างที่เห็นนะครับเวลายิงไปเนี่ยมันเป็น damage over time ปุ๊บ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 กัดไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเรายิงสกิลสองเสร็จปุ๊บมันกัดบนพื้นแล้วเปิด ulti มันก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เล่นสาย damage ที่แรงขนาดนั้นในช่วงต้นเกมก็ไม่ต้องทำ combo นั้นก็ได้นะครับแต่ครับต้องบอกก่อนวันนี้ไหนๆก็ปรับมาแล้วผมจะเล่นสาย damage ที่แรงที่สุดของกิลเดอร์ให้นะครับจากใจ main ลุงกิวตู่นะครับทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักกับผมแบบกิลเดอร์คิหมื่นอะไรเงี้ยคิเจ็ดพันอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะไม่เล่นสายคินะครับแต่เล่นสาย damage ที่แรงสุดให้ดูกันแทนนะครับยิงโป้งไปหนึ่งทีเอาไว้ไส้แตกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ากิลเดอร์ปรับใหม่ระยะยาวใหญ่ขนาดนี้มันจะโหดขนาดไหนเนี่ย ดูดิ นอกระยะนอกระยะจอเนี่ยยังยิงโดนเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยผมบอกเลยนะกิลเดอร์ตันเอลสุซูมยุ้ยยิงหรือเผลอๆ late game กิลเดอร์ยิงหนึ่งทียุ้ยยิงหนึ่งทีตายกิลเดอร์ยิงหนึ่งทีเอลสุยิงตายโอ้โหกูรอไม่ไหวแล้วเข้าไทย อาจจะเห็นนักแข่งเล่นผมว่าเบคอนอาจจะหยิบมาเล่นป่ะ <laughs> กิลเดอร์ไกลขนาดนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับครั้งล่าสุดของกิลเดอร์พวกคุณคิดเห็นยังไงครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะคลิปผมจะให้ทุกคนไปดูด้วย rune ให้มันแฝงเป็นประมาณไหนแล้วก็ในเกมเนี่ย ผมเอาไปเล่นแล้วมันจะดีเหมือนที่เราจินตนาการกันไหมนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าในส่วนของ rune ให้พลังแฝงก็ไม่ต่างกับเซิร์ฟไทยสักเท่าไหร่แต่เต่างต่างกันที่ rune เนี่ยไม่มี <laughs> เซิร์ฟนี้ไม่มีตังค์ซื้อ rune ถ้าทุกคนดูเนี่ยเงินผมอยู่พันเดียวเนี่ยนะครับซื้ออะไรไม่ได้นะฮะก็เซตไอเทมครับผมพยายามที่จะให้แรงที่สุดซึ่งถ้าไปเล่นจริงๆอาจจะเอาไปเป็นโรมมิ่งหรือเป็น mage ก็ได้นะครับลืมบอกไปกิลเดอร์ patch นี้ถูกปรับมาใหม่นะครับให้อยู่ใน category ของ mage และ fighter นะครับจะไม่ใช่โรมมิ่งหรือแทงอีกต่อไปแล้วนะครับกิลเดอร์จะโดนเคลียร์ออกไปแล้วจะเป็น mage fighter แทนอนาคตอาจจะปรับมาให้มีความน่ารำคาญมากขึ้นหรือแรงมากขึ้นก็ให้สมชื่อกับ mage อะเนาะ เป็น mage ก็ต้องมี damage กันหน่อยนะครับเซตก็เลยเป็น damage ล้วนไปเลยพลังแฝงครับถ้าเอาไปยืนเลนไม่ได้ปัญญาอ่อนฟาร์มป่าแบบผมใน stream ก็เอามาเป็น mana fill จะเล่นง่ายนะครับเพราะว่าใช้สกิลหรือโจมตีปกติโดนฮีโร่จะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุดนะครับ cooldown ห้าวิก็จะใช้สกิลได้เรื่อยๆไม่ต้องกลับบ้านกิลเดอร์เปลือง mana โคตรๆถ้าไม่ใส่อันนี้มาไม่มี mana เล่นนะครับ <laughs> นะแล้วก็ในส่วนของ rune ก็ Desolate Spirit Strength ก็ได้ Desolate Protect Strength ก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าชอบวิ่งเร็วหรือว่าชอบมีความอึด มากเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้แล้วแต่ในส่วนของ Silencer Skill ก็เป็น Flicker ไปไม่ได้ทำคลิปนานมากลิ้นพันกันมากเลยวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคนย้ำอีกรอบนะครับคิดเห็นยังไงกับกิลเดอร์ที่ปรับมาใหม่อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูในเกมกันดีกว่าว่าปรับมาขนาดนี้จะเก่งขนาดไหนนะฮะไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮะพาทุกคนมาอยู่กับการรีวิวกิลเดอร์ในโลกอนาคตผมว่าอีกไม่นานนะเข้าไทยแล้วนะครับ patch ที่กิลเดอร์เห็นไหมการโจมตีของเราฮะเขาเรียกว่าไกลขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็สกิลสองเราเนี่ยยาวขึ้นมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าเอาไป combo ตัวโหดได้เยอะเลยแต่ว่าเกมนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ test นะดูขวามือนะครับผมเมื่อกี้เสียงเหินเลยดูขวามือครับเวอร์ชั่นทดสอบยังไม่สมบูรณ์ดีขวามือล่างนะเห็นพ้องต้องกันนะครับเซิร์ฟ beta นะครับ ก็ อย่างที่เห็นแหละนะฮะในตอนต้นเกมกิลเดอร์ก็ยังเป็นกิลเดอร์อยู่ครับ damage ไม่ได้แรงอะไรถ้าใครเล่นกิลเดอร์พวกคุณจะรู้ว่าตัวละครของมันจะเก่งในช่วงกลางเกม late game มีของพวก Boomstick รองเท้าเจาะเวทหรือรองเท้าลด cooldown พวก Agony พวกมงกุฎอะไรแบบนี้มันถึงจะเริ่มเก่งขึ้นมานะครับสำหรับตัวละครลุงกิวตุต้นเกมลุงไม่ค่อยมีอะไรครับ ลุงลุงก็มีมี damage อยู่แหละเพราะมันคือเซิร์ฟ test นะลุงก็เก่งอยู่ <laughs> นะฮะตีครบสามครั้งครั้งที่สี่เป็นการต่อยเหมือนกับพุ่งสกิลหนึ่งแล้วต่อยก็คือติด stun นั่นแหละนะฮะคือไอ้ stack เนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมีมาตั้งนานแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่าเหมือนเขาปรับมาให้มองง่ายขึ้นมือใหม่จะได้รู้ว่าอ๋อตัวละครตัวนี้ตีครบ สามครั้งครั้งที่สี่จะเป็นการเอ่อ stun ออกไปอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือบอกให้รู้ แต่มาบอกให้รู้แล้วดูระยะการโจมตีของเรานะครับไกลมากๆนะไกลสุดจอเลยถ้าใครที่เป็นมือใหม่เล่นก็อาจจะกดเขาเรียกว่าเลื่อนสกิลตามไอเนี่ยเลื่อนสกิลตาม ความไกลที่มันมองเห็นระยะด้วยอ่ะเหมือนคล้ายๆกับยุ้ยเล็งสกิลอ่ะนะครับอารมณ์นั้นนะก็จะมองง่ายขึ้นแต่ผมไม่ค่อยถนัดมองนั้นก็เลยแบบเวลาซูมทีผมก็ค่อยเลื่อน map ไปมองทีไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่เห็นกิลเดอร์ต้นเกมไม่ค่อยมีอะไรมาก <laughs> ผมบอกตรงไม่ค่อยมีอะไรมากแต่มี stun มี stun ทุกสกิลเลยตีครบสี่ครั้ง stun พุ่งสกิลต่อยปกติ stun ยิงสกิลสอง stun เปิด ulti stun เพราะงั้น ผมพูดตรงๆว่ากิลเดอร์มันมันดูดีมาตั้งนานแล้วนะครับกับ เงื่อนไขสกิลมันหรือ on paper ในกระดาษเงี้ยมันมันมี stun หมดเลยอะแต่ข้อเสียของมันคือระยะมันสั้น damage มันไม่ค่อยแรงแล้วมัน reward ไม่ค่อยสูงมากกับการเล่นแต่ปรับมาครั้งนี้ก็คิดว่าคนน่าจะหันมา มองกิลเดอร์มากขึ้นหรือเปล่านะฮะ <laughs> เพราะว่าแอนเนตก็ต้องบอกวันนี้แอนเนตตอนแรกก็ไม่มีคนเล่นแต่พอโดนปรับระยะมาก็ติด meta เลยกิลเดอร์ก็ต้องลองดูนะพูดตรงๆต้องลองดูว่าแบบ มันจะขนาดไหนนะครับมันจะขนาดไหนเพราะอย่างแรกต้องบอกก่อนกิลเดอร์มันอึดนะครับหลังจากใช้สกิลหนึ่งไปเห็นไหมครับมันเพิ่มโล่ให้ตัวเองนะฮะเนี่ย มันอึดนะเวลาต่อยแล้วแบบเด้งปึ๊กปักปึ๊กปักเนี่ยนะครับมันมีโล่ให้ตัวเองนิดๆหน่อยๆอยู่นะเออแล้วยิ่ง late game damage เวทมันเยอะมันยิ่งมีโล่เยอะนะครับตัวนี้ แล้วกดสกิล ulti ไปคือถ้าเขาไม่มีรองเท้ากันซีซีอ่ะเขาจะวิ่งไม่ได้เลยนะแต่เนี่ยเขาออกรองเท้ากันซีซีแล้วก็น่าจะใส่พลังแฝงแบบ Bone Cutter มาด้วยนะไหมอันนี้เดานะครับ แต่ถ้ามี Bone Cutter ก็จะแบบวิ่งได้พริ้วขึ้นกว่าเดิมรองเท้าลด cooldown Bone Cutter จะหนีเราง่ายนะครับ นี่ใครดูถึงตรงนี้คิดยังไงบ้างกับกิลเดอร์ที่ระยะไกลขนาดนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ส่วนคนที่ผมเจอก็ไม่ต้องอะไรมากครับเพราะอย่างที่บอกไปว่า เราเล่นเซิร์ฟ test มัน คนเก่งก็มีแหละ แต่เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรในเซิร์ฟ test เนี่ยหายากหายากมาก เพราะว่าแต่ละคนก็มาเล่นแบบมึนๆก้งๆงงๆแงงๆกันนะฮะ ไม่ <laughs> ดูแบบไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายกันสักเท่าไหร่ เนี่ยแล้วก็ฟาร์มหาเงิน พูดตรงๆกิลเดอร์ถ้าคุณจะเล่นไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยในตอนนี้หรือเล่นเซิร์ฟที่มันปรับมาในอนาคต ถ้ามันยังปรับแบบนี้นะครับ ยังไงคุณต้องฟาร์มครับกิลเดอร์เป็นตัวที่ต้องมีของ ผมเล่นกิลเดอร์ฟาร์มป่า ถ้าทุกคนแบบจำได้นะผมฟาร์มเกือบ สิบห้า นาทีอะ แต่แต่มันก็ high reward นะ late game มันก็ ดูระยะแม่ง late game มันก็แรงจริงครับ late game แรงแบบปฏิเสธไม่ได้หรอกนะนะฮะ คำพูดซินนะปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ นี่ดู damage ก็ถือว่า late game มาแรง แต่ต้นเกมอะต้องต้องกัดฟันทนผ่านไปได้ แต่พอปรับมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผมว่ามันก็พอจะทนไปได้นะ เพราะมันไม่ได้เข้า fight อะมันมันยิงไกลมากเลยนะฮะ แต่ถ้าจะให้ปรับอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือปรับ damage ครับ damage ให้แรงเหมือนก่อนที่แบบยิงหนึ่งทีแบบลดไป หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะถ้าปรับนั้นได้ก็คิดว่า น่าจะโดนแบนครับ <laughs> ไม่มีตรงกลางกิลเดอร์ไม่มีตรงกลาง ไม่กากเลยก็ไม่กากเลยก็แบบโกงเลยนะกิลเดอร์ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ เผื่อใครจำได้กิลเดอร์สมัยต่อยป้อมหนึ่งทีสองทีป้อมแตกอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเอายุคนั้นกลับมาก็เจอกันครับ เจโอ พี กลับมาแน่นอนเนี่ย คือถ้าไม่ออกกันเวท อันนี้ในกรณีอีกทีไม่ออกกันเวทนะก็โดน damage ไปผมว่ามันก็แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ ปล่อยโป้ปล่อยโป้ไปเนี่ยก็แรงอยู่ อันนี้ผมกดมากับเอรันดอร์นะ ผมก็แบบเฮ้ยขอ buff ขอ buff มันก็บอกเออเอาไปเลยกูยิงเป้า <laughs> เพื่อนปวดหัวเลย อันนี้ผมกดมากับคนตัดคลิปผมกับน้องที่เก็บเวลอีกเกมเกมอื่นให้ผมนะครับเออ ก็กดมาเขาก็แบบไม่ไม่ใช่ main อะไรหรอกก็มาเล่นกันงุงี้งุงี้นะฮะ มันไม่ต้องแปลกใจถ้าดูเล่นแปลกๆนะครับ main เกม Maple Story สองคนเนี้ยไม่ใช่ main ROV นะครับ เอรันดอร์ น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคนตัดต่อเล่นเอรันดอร์ด้วย ประทับใจบอกเลยประทับใจมาก <laughs> ก็เนี่ย ถ้าไม่ออกรองเท้ากันซีซีก็จะโดน โดน stun ยาวๆนะครับ ถ้าเอรันดอร์ไม่ผลักออก <laughs> โอเค ประมาณนี้นะเราก็ยิงเนี่ย ยิงสุดระยะไปนะครับ คือต้องบอกว่าระยะมันไกลจริงๆเว้ยแบบไกลจะจัดเลย หรือต่อให้แบบเอลสุอยู่ทีมตรงข้ามนะครับ เอลสุนั่งซูมอยู่เจอกิลเดอร์ยิงแบบเนี้ยก็ปวดหัวเหมือนกันนะ ผมบอกเลย เพราะระยะมันก็แทบจะไม่ต่างกับเอลสุเลยแค่แบบเจอเลเซอร์เอลสุที่ซูมอยู่แล้วกิลเดอร์ยิงไปอ่ะ มันเป็นการขัดแบบ ขัดความสุขมากๆเลยนะ เพราะ patch นี้เอลสุทุกคนก็รู้อยู่ว่าเป็นตัวโกงนะครับ ถ้าเอลสุโดนขัดก็น่าจะง่ายขึ้น เออ เออผมว่าน่าสนใจนะ เอาไปขัดเอลสุครับ เอลสุนั่งซูมอยู่ยิงโป้งไส้แตก <laughs> อาจอาจจะดีก็ได้ เอออาจจะดีก็ได้ ใช้คำนี้นะ แล้ววันนี้ต้องบอกว่าสเกลเสียงที่ผมใช้อาจจะไม่ได้พูดดังมากเท่าที่เคยนะ เพราะตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณสักตีหนึ่งละ เดี๋ยวกลัวข้างห้องเขา report ครับ ไม่ได้ report ในเกม report ในชีวิตจริงนะครับ เดี๋ยวซวยครับ ไม่ได้นอนครับ โดนไล่ออกจากคอนโด แย่เลย เล็งไหมสุดระยะ ระยะมันดีผมว่า แล้วถ้าคุณเจอกิลเดอร์แม่นๆเก่งๆยิงโดนทุกดอกแบบเนี้ยก็ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเหมือนกันนะผมว่านะ late game ยืนสุดระยะแล้วยังโดนยิงอะไรเงี้ย หรือแบบพวกตัวละครป่า assassin พวกนาคอสพวกแบบซินอะไรเงี้ยแล้วโดนยิงตอดก่อนเข้า fight ครับมันน่ารำคาญมากเลย ผมมองว่าความโกงของมันไม่ได้อยู่ที่ damage ขนาดนั้นแต่มันอยู่ที่ความน่ารำคาญของแบบไอ้ตอดเรื่อยๆเนี่ยตอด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 เนี่ยตอดจนตายเนี่ยนะครับ ต้นเกมพอทน late game ผมว่า ไม่ได้เล่นน่ะ <laughs> ทีมที่เจอมันอ่ะไม่ได้เล่น แม่งแรงจัดแรงจัดแน่นอนอันนี้ผมยังของไม่เยอะเลยนะ คือ late game ก็ต้องออกทรอยนะฮะ พอออกทรอยเสร็จเขาก็เปลืองช่อง แต่ผมว่ามันมันมีความหน่วงนะต้องบอกก่อนปรับมารอบนี้มันมีความหน่วงๆอยู่นะครับ กะจะฟิกยิงเปราะเข้าไปไม่โดน เปราะแบบเปราะแบบไม่โดน ถ้าไม่มีรองเท้ากันก็โดนแน่ๆแต่นี่เล่นเซิร์ฟ test อีกทีมก็แบบกระล่องป้องแป้งน่าจะเป็นเซิร์ฟหลักนี่ผมน่าไส้แตกไปแล้วนะครับกด เจ็ดสิบแปดสิบ ดาว ไม่น่ารอด <laughs> บอกแล้วว่าไม่น่ารอดครับ เวลาพุ่งสกิลสองเอ้ยสกิลหนึ่งเนี่ยพุ่งไปก็เพิ่มเติมโล่นะครับแต่สกิลหนึ่งเวลาชาร์จเมื่อก่อนอะเวลาตีปกติหนึ่ง สอง สามครั้งที่สี่ต่อยไปปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มโล่ตอนนี้มันไม่เพิ่มแล้วก็ รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะครับถ้ายังเพิ่มโล่อยู่น่าจะมีคนเล่นเยอะเลยแหละ เรียกว่าตัวเขาโดน nerf แหละนะครับ พี่ชายโดน nerf ไม่ไม่พี่ชายด้วยคุณลุงละเชื่อแก่แล้ว คุณลุงโดน nerf ครับ ระยะ เรียกว่าระยะไม่เร็วแต่ไม่โดน พุ่งไปต่อยแปะหนึ่งทีหยงชุนรู้จักหยงชุนป่ะเนี่ย damage ก็ประมาณนี้แหละครับกิลเทอร์ ผมว่ามันควรจะเล่นกับ comp แบบโป๊กโป๊กอะนะครับน่าจะสนุกแบบอีกทีมน่าจะพิมพ์ด่ามาอยู่อะเออ กิลเดอร์เอลสูกิลเดอร์ยุ้ยยิงหนึ่งทีต่อหนึ่งทีกลับบ้านยิงหนึ่งทีต่อหนึ่งทีกลับบ้านอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ต้องนี่เลยครับพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดณตอนนี้การันตีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คนครับสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง เจ โอ พี นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับสุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับตอนเติมครับอย่าลืมครับใส่โค้ด เจ โอ พี เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับและจะได้จ้างผมต่อนะครับนี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผมฝากไว้ด้วยนะครับไปดูในเกมกันเลยครับเจอเฮเลนมาฮิวหมิงมาฮิวอีก น่าจะสนุกผมว่า patch หน้าน่าจะเป็น patch ที่สนุกถ้าปรับมาแบบนี้จริงๆระยะ ห้าพัน นะ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้โกงขนาดนั้นใครใครคิดเห็นยังไงผมอยากอ่านคอมเมนต์มากเลยอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะว่าคิดเห็นยังไงนะครับอันนี้ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆผมยังไม่การันตีว่าโอ๊ยโกงหรือว่าเอ้ยกากไม่ไม่แต่ผมรู้สึกว่ามันเล่นได้อะ <laughs> เดี๋ยวมันมันน่ารำคาญนะครับ หลักๆเลยที่ผมชอบคือมันน่ารำคาญครับผมชอบตัวละครที่มันน่ารำคาญ ยิงเปาะแปะ แล้วนี่ถ้าผมแบบไม่ได้จะบิวให้เป็นแรงสุดของกิลเดอร์เนี่ยผมบิวเป็นในส่วนของ รองเท้าลด cooldown ใส่อโกนี่มาลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะฮะแล้วใส่ดูดเลือดมาอีกอันลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นทั้งวันนะครับ บอกเลยยืนทั้งวันฟิกเกอร์ โอ้เมื่อกี้มันกด มันกดอะไรวะ เอ่อมันชื่ออะไรวะลืมไม่ได้เล่นนาน Purify มันกด Purify มั้งจังหวะนั้น ก็ ผมว่าก็ถือว่าแรงนะครับถือว่าแรงกับตัวบางๆแต่ยังไม่ได้ลองแท้งที่แท้จริงก็เลยไม่รู้ว่าแท้งมันขนาดไหนแท้งออกทรอยออกไกอาสแตนดาร์ดอะไรเงี้ยจะเข้าหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเข้าครับ ยืนต่อยกับแท้งเนี่ยเห็นปะ ยืนต่อยกับแท้งก็โดนโอมาตันมอแมะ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 เนี่ย อืม ไม่รู้ให้คนดูคอมเมนต์มาแล้วกันผมเอาความเห็นของคนดูเป็นหลักแล้วกันฮะ <laughs> คิดยังไงคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับกิลเดอร์ใน patch ล่าสุดนะครับผมอาจจะยิงมั่วๆเบลอๆบ้างนะ ไม่ชินมือถือนะหรือว่าตัวมันหน่วงขึ้นก็ไม่รู้นะครับประมาณนี้คลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวให้ดูสกอร์ไปเรื่อยๆกัน